ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ เป็นรายการที่เราจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตที่มีความสุขและการดูแลตัวเองให้สวยงามมาคุยกัน นอกจากนั้นเนี่ยรายการของเราเนี่ยก็จะมีข้อคิดต่างๆมาให้นะคะ
อืม
ในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเป็นข้อคิดว่าด้วยเรื่องความฝัน ซึ่งหมายถึงความทะเยอทะยานที่จะทำให้เราก้าวหน้าก้าวไกล
อืมอาจารย์ครับ
นะคะ
แฟนรายการของเราทางฟ้าวันใหม่นะฮะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีอายุพอสมควรแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> ผมไม่ได้บอกอายุมากนะ ผมบอกมีอายุพอสมควรนะ
แต่คำว่าอายุพอสมควรแปลว่าไม่ได้เลิกฝัน
ใช่
พี่หกสิบหกแล้วแต่พี่ยังไม่ได้เขียนหนังสือ พี่ก็ยังฝันอยู่ที่จะเขียนหนังสือ
เจ็ดสิบฝันได้ไหม
ได้
เจ็ดสิบห้า
ถ้ายังมีแรง
สักแปดสิบห้าแล้วอย่างเงี้ย
ฝัน
ฝันได้ไหม
ฝัน
ที่อยู่ได้ท้อแท้ว่าเอ๊ะยาก็ช่วยไม่ได้ หมอคนนั้นคนนี้ก็รักษาไม่หาย ลองฟังทางนี้ดูก่อนละกันครับ เครียด ดื่มกาแฟ ทานอาหารไม่เป็นเวลา อาการมันรุนแรงถึงขั้นไหนฮะ
รุนแรงถึงต้องเข้าโรงพยาบาลก็มีเพราะว่าปวดมากเงี้ยค่ะเวลาเรานอนอะไรเงี้ยก็ต้องสะดุ้งตื่น
อืม
ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็คือมีการจุกแน่นมากจนทนอาการไม่ไหวนะคะแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะเพื่อรับการฉีดยาเพราะว่ารับประทานยารักษาโรคแล้วมันก็ยังไม่ทุเลาลงนะคะ
ครับ อืม ก็คือได้แต่ประคองไปเรื่อยๆครับ
ปรึกษากับอาจารย์นะคะแล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อาจารย์ทำวิจัยอยู่อะค่ะก็คือเกี่ยวกับโรคกระเพาะอะค่ะก็มาร่วมเป็นอาสาสมัครให้อาจารย์แล้วก็ร่วมทานผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นบีมแคปซูลนะคะ
อือฮึ ครับ ตอนนั้นอาการของคุณนิรมัยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือเขาปวดท้องมากอะฮะตอนที่เข้ามาปรึกษาก็หน้าซีดเลย
ครับ อืม
แล้วก็ทำงานไม่ได้คือเขาเป็นเภสัชกรประจำร้านที่อาจารย์ก็ดูแลอยู่
อือฮึ
แล้วก็เขาทำงานไม่ได้เพราะปวดท้องมาก
ครับ
แล้วก็พอดีมีโครงการอันนี้ก็เลยถามเขาว่าจะเข้าร่วมไหม
ครับ
ซึ่งเราก็มีใบ ที่ยอมเข้าร่วมอะไรเนี่ยให้เซ็นอะไรแล้วก็มี
อะฮะใบแสดงความยินยอม
มีคำถามต่างๆ ซึ่งให้ตอบเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ไปว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เป็นยังไงผ่านไปถึงอาทิตย์ที่สองเป็นยังไง
ครับ
ตอนนั้นให้ทานอยู่สี่อาทิตย์นะฮะวันละสองเม็ด
อือฮึ อืม
ก่อนนอน
ครับ
นะฮะ
บิมสูตรสีเขียวของเรา หากใช้ ตอนเช้าสองแคปซูลแล้วก็ก่อนนอนสองแคปซูล พบว่า จะไปสามารถปรับระดับเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ T regulator เพิ่มขึ้น และเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นเนี้ย จะไปปรับระดับของ ที เอช สอง อีกทีหนึ่ง ที เอช สอง ซึ่งมากเกินไปเนี่ยให้กลับสู่ภาวะปกติ และจากการที่ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกตินี้เอง อาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารจึงลดลงนะครับ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อาการบรรเทาลงนะครับ ในขณะเดียวกันการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ย ยังไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไปจัดการกับเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งคือ Helicobacter pylori ซึ่งเกาะกินอยู่ตามตามผนังลำไส้ของเราด้วย ก็ทำให้อาการอักเสบนั้นลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยการ ทำงานลักษณะอย่างนี้ ผู้ที่มีปัญหาโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนคุณภาพจึงดีขึ้นอย่างค่อนข้างจะรวดเร็วครับ